เราทุกคนอ่ะนะ จะมีใครบางคน เก็บไว้อยู่ในใจลึกๆ เวลาคิดถึงเขาทีไร มันจะรู้สึก อืม เจ็บแป๊บๆอยู่ในใจทุกที
เดี๋ยวก็ตกลงไปคอหักหรอก
แต่เราก็ยังอยากจะเก็บเขาไว้อยู่อย่างนั้น ถึงวันนี้ น้ำไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ แต่เขาก็ทำให้น้ำได้รู้จักกับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก นิ่มดูดวงให้น้ำหน่อยสิ ว่าคุณเนื้อคู่น้ำจะเป็นยังไงอ่ะ
อืมคุณเนื้อคู่น้ำมาหรอวันที่เท่าไหร่นะ
สามสิบ
ที่สามสิบหรอ วันที่สามสิบเนื้อคู่น้ำอ่ะต้องหล่อ ซิกแพคแปดโลก
ว้าว
ที่สำคัญนะ ต้องใหญ่ด้วยแหละ
อะไรใหญ่
ก็ตัวใหญ่ไง
อ๋อ แล้วไป
แน่ ชอบพี่โชนเหรอ
บ้า ไม่ได้ชอบ
ชอบก็บอกว่าชอบสิเนี่ยสมตามที่แกอยากได้เลยนะ สูงใหญ่ขาวพลุย
ให้บอก แกก็ล้อเราสิ
โอ้ยน้ำ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะล้ออ่ะเพราะว่าล้ออยู่แล้ว ไอ้พี่โจ
ไอ้นี่ มึง
โอ้ยน้ำ
กูต้องทำไงให้สวยขึ้นวะ
อะไรนะคะ
กูต้องทำไงให้สวยขึ้น
ให้สวยขึ้น
อืม
นี่ค่ะมาก็ดีแล้วยันฮีวอเตอร์วิตามินค่ะดื่มแล้วเพื่อสุขภาพผิวสดใสไร้ริ้วรอยจากท้ายทอยยันร่องตูดเลยค่ะ ลองกินดูลองกินดูนี่ค่ะปึ๊บเข้าไปเนี่ยสดใส เป็นไงใส่ปั๊บปุ๊บตายแล้วผิวเปล่งปลั่งแล้วพูดชีสชีสชีสตายแล้วสวยมากเลย
นี่พวกเธอ
เอ้าอาจารย์สิค่ะ
อยากเข้าชมรมละครนะ
ชมรมละคร
ใช่ชมรมละครไง
คือจริงๆพวกหนูตั้งใจว่าจะเข้าชมรม
ไอ้ละครโอเคดีเลยเข้าก็ดีแล้วเดี๋ยวน้ำนะน้ำเล่นเป็นสโนไวท์เลย ส่วน ส่วนนิ่มนะนิ่มเล่นเป็นแม่มด แม่มดเหมาะเหมาะมาก ไปก็คืนก็คืนก็คืน ไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
พอถึงวันซ้อมใหญ่ ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามที่น้ำคิดเอาไว้ น้ำดันไปซุ่มซ่ามลื่นตกจากเวที จนกระทั่ง พี่โชน มาช่วยน้ำเอาไว้
เดี๋ยวก็ตกลงไปคอหักหรอก
หลังจากนั้นน้ำและพี่โชนก็รู้จักและสนิทกันมากขึ้น น้ำดีใจมาก และมีความสุขที่สุดในโลกเลยค่ะ เอ้าพี่โชน
มานั่งทำอะไรตรงนี้คะ
เอ่อน้ำมานั่งเล่นนะคะ
น้ำเคยได้ยิน เรื่องปลาหมึก สองตัวอยู่ด้วยกันไหมคะ
อืมไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเรื่องของปลาหมึกสองสองตัวมันมีอยู่ว่า ปลาหมึกสองตัวนั้น อยู่คนละที่ แล้ววันหนึ่ง ปลาหมึกสองตัวนั้น ได้เดินทาง ตามโลกกว้าง แล้วก็ได้เจอกันมันก็จะเอามือสองอันขึ้นมาแล้วก็จะจับมือกันจับมือกันจับมือกัน แล้วก็จับมือกัน
พี่โชนบ้า พี่โชน
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจ จะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้
เออ พี่โชนน้ำขอโทษค่ะ
น้ำ
พี่ท็อป
เอ้าไอโชนเป็นอะไรมึงเนี่ย
เมื่อกี้กูล้ม
แล้วทำไมมานั่งทำอะไรตรงนี้น่ะ
กูมาดูวิว เออช่วยปัดหลังหน่อยเมื่อกี้ล้ม
เออ เออ thank you ไปข้างในกัน
เออปะ
เจ็บอะไรไหมเนี่ย
ไม่เจ็บไปดิ
โอ๊ย
เฮ้ยน้ำ เจ็บตรงไหนไหมคะ
เจ็บเท้า
มาพี่ขึ้นหลัง
แต่น้ำก็ยังไม่ได้สมหวังกับพี่โชนหรอกนะคะ เพราะพี่ท็อปเพื่อนของพี่โชนดันมาจีบน้ำ น้ำก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง เลยไม่ได้ตอบพี่ท็อปไป แต่สุดท้ายน้ำก็ไม่สามารถหนีคำตอบจากหัวใจของน้ำได้ พรุ่งนี้พี่ท็อปไม่ต้องมารับน้ำแล้วนะคะ
ทำไมล่ะคะน้ำ น้ำเป็นอะไรอะคะ แต่เราเป็นแฟนกันนะคะน้ำ
น้ำยังไม่บอกพี่ท็อปสักคำว่าน้ำเป็นแฟนกับพี่ท็อป ขอโทษด้วยนะคะ
น้ำเดี๋ยวก่อนน้ำเดี๋ยว กูไม่เคยโดนใครบอกเลิกแล้วกูเจ็บเท่านี้เลยวะ ไอโชน
ขอบคุณค่ะแม่
กูขออะไรมึงอย่างได้ป่าวะ มึงอย่าจีบน้ำได้ปะ กูไม่อยากเห็นเพื่อนที่รักกู คบกับคนรักกู
อืม ได้
คือ คือน้ำชอบพี่โชนมาก ชอบมาตั้งนานแล้ว พยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็เพื่อพี่ เรียนหนังสือให้เก่งก็เพื่อพี่ ไปเล่นละครเวทีก็เพื่อพี่ แต่น้ำตอนนี้รู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรทำที่สุดและควรทำมาตั้งนานแล้วคือ คือบอกกับพี่โชนว่า น้ำ นน้ำชอบพี่โชนค่ะ พี่ปิ่นกับพี่โชน เป็นแฟนกัน เหมาะสมกันดีนะคะ
น้ำโอเคจริงๆใช่ไหม น้ำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผมซึ่งเป็นดีไซเนอร์มาจากอเมริกาครับผมวันนี้เขาจะมาเล่าเรื่องราวความรักนะครับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณน้ำครับ สวัสดีครับคุณน้ำครับทำไมคุณน้ำถึงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากขนาดนี้ครับผม
เมื่ออดีตที่น้ำเคยชอบผู้ชายคนหนึ่ง แล้วน้ำพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อเขา แต่ สิ่งที่น้ำควรจะทำตั้งนานแล้วคือการบอกชอบเขาไปตรงๆค่ะ
คุณน้ำมีอะไรอยากจะบอกกับคนคนนั้นไหมครับเผื่อว่าเขากำลังดูรายการของเราอยู่
ถ้าน้ำย้อนอดีตกลับไปได้ น้ำก็เลือกที่จะ ไปบอกเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่น้ำเจอเขา ถึงตอนนี้ น้ำจะไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอยู่ แต่น้ำก็อยากให้เขารู้ไว้ว่าน้ำยังคิดถึงเขาอยู่เสมอนะคะ
และนี่คือความในใจของคุณน้ำนะครับผมซึ่งวันนี้รายการของเรานะครับก็ได้จัดเซอร์ไพรส์คุณน้ำนะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติคุณโชนชาติชั่วโชติช่วงชัชวาลครับผม คุณโชนมีอะไรอยากจะพูดกับคุณน้ำไหมครับ
คือผม อยากจะบอกน้ำว่า น้ำจำสมุดเล่มนี้ได้ไหม
จำได้ค่ะ
สมุดเล่มนี้ พี่ทำไว้ หลังจากที่พี่ต้องติดทีมชาติ
คุณน้ำล่ะครับมีอะไรอยากจะพูดกับคุณโชนไหม
พี่โชนแต่งงานยังคะ
คือ พี่อยากจะบอกน้ำว่า คือ พี่ พี่ก็รอคนกลับมาจากอเมริกาค่ะ
ได้ยินไหม ใฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉัน
และนี่ ก็คือเรื่องราวความรัก
ไม่อาจ
ของคุณน้ำและคุณชน
จะเปิดเผยใจ
ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับ
ออกไป ให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงเธอจะรู้ สักวันหนึ่ง